ทางนี้อันนี้นาพอดได้ผลโอ้เจ <c oughs> ้าหิงชักเนาะนี่นะาลุงคอยนี่ปลายทั้งนี้แม่นโรดไปนี่แม่โรดเนาะแม่นี่นี่นี่แม <c oughs> ่นโรดแม่นรดไปเดี๋ยวแม่เานา คนนี่แรบน้ำเลยนรว่าล็อกจากมือได้แรามามบน้ำสวัสดีแหละสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนะาะเอฟซีผังลาวฝังไทยและก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะพ่อพ่อกับทองบทเจแดสแนลพี่น้องเนาะอันนี้เป็น ที่วาขาวในบุกเบิกตอนนั้นพี่น้องเลยเนาะพว่าทางนางลอยสีพาไปเบิ่งคูกับเพิ่นพี่น้องอะพวกเพิเ่นเห็ดวียกเกี่ยวเขากับลีบอไปหาไอ้บุ้เกิงพี่น้องไปชาชายและัวน้องลอยโอ้สบายดีน้ำมนเพลงเออสดายดีตการุง่ง

Hang vệ của mang. Qua chưa lòng vợt lòng đông của anh yêu. Tì mời giai đoạn kìa tham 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 thảm tham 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 bò tham tham thảm tham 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 ท้างเขามาเดก็ห่างๆองันนี้จะหางต่มเป้งเด็กบังเองินแะบบลายใช่ไหนเขากินได้ปุ๊บจักแลบกินได้ปุ๊บเเอา,เ,อาเกิดขึ้นมาใส่มือคือโปใสตีนเกิดอะไรขึ้นกับน้องลอยไปตามผูกอะรเจอุบกจอยจักแลบคนไม่เคยแต่งางนี้ลุบผู อันนี้มาหูหูเลยยิย่งเยอะก็มทุกใครอยามาชาวเฮือนป่านี่งเกินมาจะมาเฮือนอยูงนี่นแค่สุดที่จัดแมนบานองเพลงอังโดยเจ้าไปม่อนป่านนี้

như thế na ai đó ai cái quên nó không thích chắc còn có cái ma chắc đấy phú ừ, của Nhân là mi lại thùng rồi chắc có bố hoa anh hoa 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 này hoa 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 mặc bên hoa mặc bên mặc bên อันนี้นี่หน้าลุงคอยก็ชิบอกเจ้าเด้อนี่ไปทางนี้หอดเลยอย่าไปได้ทางนี้อันนี้นาพอดมดีพุทธเจ้าหินกักเนาะนี่นาลุงคอยนี่ไปทางนี้นะสามรถไปนี่แม่นรถเนาะแม่นนี่นี่นี่แม่นรถแม่นรถไปนี่แม่นเนาะ

มวยห้องร้อยเขานี่นะลุงคอยนี่นี่นี่มาไก่หน้ามาอย่งมาไรไก่มาไไก่มาไรไก่เนี่ยไ่มีตรงเจ้าหนไม่มีมาไ้ไก่มา่าไก่ให้บลูกอีกแล้ว กันกันอะไรกับลูกนี่เนาะแต่กันตลอดจัดกันตลอดเจ้าอะไรกันจัดกันตลอดกับลูกคนมาเลยจัดไม่หัวเงี้ยปีนาพี่หัวนะปีนาพี่หัวนะปีนาพี่จัดกันตลอดกับลูกเนาะนี่หอดเลยหอดแล้ยหอดได้ไหนจะดูเฉยๆหอดแล้วแมนหนึ่ง เม็ดหนึ่งกโลหนึ่งเอเม็ดนึ่งย่างะนะกินได้บ่บางยังน้องเท่งอนงแมวาแมวกินได้บ่นันนี่บ่แมวบ่อแม่แมวบ่ใ่นี่จะเคยกินบ่ใช่ไหกินยุ่ตวเสบ่ไปเด้อไปเด้อคนตกมาน้าน้ำลายเลอยังนองเ้อ งามลายบ่ได้ด้วยบ่ได้บ่ไดบ่เงมาชงตัสีมือไอ้มึงตึนตึกษาบ่ได้ปลาไอ้มอ็ตึนตึกษาไอ้เอ็งมันใช่ต้นหมากกันนั่นนะใครเอาอนน้นาขันื่มันะเจ้างตั้งอยู่แต่เท้าเท้าอะไรแล้วคืองานา nó đang người cứ cái hết. Mọi Mẹ nà. Men lưu. 1 lưu nưng, hết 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 hết

Tay trước. Billy hồng nông nha này Billy hồng phụ nha. này. hồng phụ nha. rồi hồng phụ nha. Billy hồng phụ nha. Billy hồng phụ nha. Billy

อจะวาเชียงว่าจะนอนกอนวางให้วายหน่บยนี่คอยมาตอนนั้นแม่เหรอแม่นว่าผัวจะอยู่นี่ติไอ้เก <The> mm ิงไปนอนแม่เห่อนอนเอย

เกี่ไรนี่เกี่ยวตะเกีเมื่อได้บอกมานี่เดี๋ยวไปทังไหมาหาเจ้าหุ่นวัดมาบังเจ้าเกี่ยวเข่าอ่ะเมียเจ้าว่ามาบังผัวค่อยเกี่ยวเขาก่อนว่ยมาตอนสายในรถมาเกี่ยวเข่าเกี่ยวได้เหรอเนาะไรเกี่ยวเข่านั่งวิ่งซู่ซู่นี่ว้ายโบ้เลยเนาะอังโก้เมน้า นองลอยใช่ปมาเลยชิกอดฟูวดรวยว่อมาวันนี้มาย่านวันนี้นาวนุกให้ทีนงจคอยคอยละเมื่อไหรเกินอากูที่หันไปนั่งคนนบอนวันน่ะไปนังคนนบอนวันบ่องเลยไปนั่งคนนบอนฟือไม่นั่นางหี่หนาลงหนองบอกอยังหนาวลงพัด ก็มาดการหนาวนาะม่มันบถึองกันได้บสภูมิทางต้องต้องอันนั้นจะน้อยหนึ่งน้อยเอ่มเมเอการดูกล่อยนหถา่ยักก่ยันหึ้า่ยันนึงหหไมขยักหก้่น่าไมันยั่ก้นี่มันอยู่มยัน่ ตาอยู่ยัง jogo? มันจะยินแบึงกัปยันนะเป็นยัไรผ่านว่น้ำผ่าว่นน้ำเขาเจ้าอีเอาเลลยเไหมเอาจังบ่ใ้เลยเขากินเขากินมดทันแล้เพื่อแลกเขาเกียร์ในจะให้แล้วนนี้

rồi, yeah. em cần mới nhom gìn đấy em cho anh gìn con nhà nào vào gìn oh. kín... gìn phải gì ngay cần này <laughs> vào khảo phải gì má để cho dù nó mà nó vừa má... chung... cho con cái hương này

หลจะบอกเราแต่รุ่นไหนรุ่นรุ่นก่อนบอกโงซัมมือนี่ามือนี่วางจะไปเต็มผีนะบอแม่อจักแล้วฉันเราว่กเออเขาสถามมันก็ลังใด้บอตันนั้นบอเงอนป้าเจ้าไหน่อบ้านเดียวกัแล้วว่าแล้วมันคือเงินเอื่อยู่ันไดเขาไปจักกันไหมทันงเงินเงนเข้าไปตะกี้พเหมือนเราถ่าบอแม่อยู่ฉนนั่นบอ hai hài lòng nàng chắc hết lên ngay, hầu hết mọi người. Half a chắc lên ngay. lên ngay. Hai chú chắc chờ yo banda, you know. Hm, mhm. Hm. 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 rồi Hm. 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 อนเราบอกว่าอุเขาอเรานี้ของเคีฮันเถื่อนนี่ยอลอที่ฮันเพื่อนเนี่ยแล้วไจัดได้เนาะจัดกี่รอบเราอันรถไงเข้าได้บะได้เนี่ยนไหนวะคืเขาจัดคันว่าเราเแล้วเรนะื่อนอ่นเต้องบ่งคิปแล้วกนะับเราถ่ายกนะัดไปมีหมนะักแคนเอาโปโดย์ยังไงบุมอีโรเว่า

กินได้พอน้องไปนองไปน้อล้ยบอกเขาอยู่เนาะอย่เขาเบิ้งบ่เบิ้งาทำกุ้งใหญ่อยู่ผู้เป็ยดนามเนาะป่าเนาะเต่าเฟรดีบวา ตอนนีแ้แม่ปลาจะเอาเกินเขานะเน้าจะ่อายาก้่ะกินแล้วอ้องเสีงจุก ี่มืเลยว่ารอก่อนไหนกัเงี้ยพึจริงว่าวัเนะ่ยิงเนาะทำมันาวว่านไมย่านเปเดือนป่านไม่บอกเ่ากราบก่อะบอเ่ากราบก่ไอ้วมันเกลงบอกยาวน้ำเดือนหนึ่งโพดโพจกทุทีสุเรนเนนะจกพชัง ở ờ, nhà mì của mỏng, em không Nhưng cặp mưa à. ai mà cần pháo lục lên mà Chán liệu <laughs> Giờ chốt đây, giờ chốt cái No, Sampai di Nong Peng Balung Sampai kan? yeah,